สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอด Rich ขีด Rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเจอกับผมเหมือนเดิมครับ Jade Jetsada กับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละสามคู่ครับยิ่งคืนวันนี้วันอาทิตย์นะครับไฮไลท์ยังเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนัดที่ห้าของแต่ละกลุ่มนะครับผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้เหมือนเดิมครับไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้านะครับในกลุ่มสองครับเดนมาร์กรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับไอซ์แลนด์ทีมบ๊วยครับเดนมาร์กเนี่ยมีเจ็ดคะแนนครับจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยครับบุกไปชนะอังกฤษถึงถิ่นมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับตัวหลักเนี่ยแนวรับไซมอนเคียร์ครับตรงกลางมีปีแอร์ฮอยเบียกนะครับโทมัสเดลานี่นารุคริสเตียนอีริกเซนนะครับรวมไปถึงคาสเปอร์ดอเบิร์กยูซุฟโพเซนก็พร้อมลงเล่นครับฝั่งของไอซ์แลนด์ทีมน้ำแข็งนี่แพ้มาสี่เกมรวดครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเบลเยียมมาหนึ่งต่อสองนะครับมีอารอนกุดนาร์ซันกิลฟี่ซิเกอร์ซันนะครับข้างหน้าเป็นคาบินซิทอซันอัลเฟรดฟินโบกาซันเป็นตัวชูโรงนะครับเกมแรกที่เจอกันเดนมาร์กบุกมาถล่มสามต่อศูนย์นะครับอย่างที่ทราบกันครับไอซ์แลนด์นี่มีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า ครับมีผู้เล่นหลายคนที่ติดโควิดนะครับแต่ว่าก็เริ่มที่จะมีทยอยกลับมาบ้างแล้วครับเกมนี้ต้องบุกมาเยือนเดนมาร์กทีมโคนมนะครับผมก็มองว่ายังไงเดนมาร์กก็พร้อมกว่าครับแถมผู้เล่นตัวหลักก็ยืนครบด้วยครับเล่นในบ้านดูแล้วชนะแน่ๆครับหนึ่งประตูมีแน่ๆและอาจจะไปถึงเม็ดสองได้เชียร์เดนมาร์กนะครับอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับเบลเยียมนะครับทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอังกฤษอันดับสามครับเบลเยียมเนี่ยมีเก้าคะแนนจากการชนะสามแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะไอซ์แลนด์มาสองต่อหนึ่งครับคืนวันนี้เหมือนเดิมครับไม่มีเอเดนอาซานะครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บตัวหลักก็มีอักเซลวิทเซลเควินเดอบรอยนะครับคริสดิสเมอร์เทนโรเมลูลูกากูครับต้องลุ้นเช็คฟิตนะครับรวมไปถึงตอกองอาซาครับฝั่งของอังกฤษมีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเดนมาร์กมาศูนย์ต่อหนึ่งครับการ์เรตเซาเกตก็น่าจะส่งตัวหลักมาครับพวกแฮร์รี่แม็กไกวร์จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับแนวรุกราฮิมเซอร์ลิงจารันซานโชมาครับแรดฟอร์ดแฮร์รี่เคนครับเป็นตัวเลือกหมดเลยในทีมชุดนี้ครับเกมแรกที่เจอกันอังกฤษเปิดบ้านชนะสองต่อหนึ่งนะครับ แน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีครับเขายกให้เบลเยียมเหนือกว่าเล็กน้อยด้วยครับคือผมจะบอกว่าเกมอังกฤษในเกมที่แพ้คาบ้านที่เดนมาร์กนี่ถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยครับเอาง่ายๆว่าเกมนี้ต้องมาเยือนเบลเยียมด้วยครับทีมที่มีฟีฟ่าแรงกิ้งอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับเควินเดอบรอยครับก็น่าจะเป็นจอมทัพเหมือนเดิมครับยังชอบไปที่เบลเยียมครับผมมองว่าหลากหลายกว่าอย่างแย่ที่สุดคือเสมอนะครับแต่ว่าลุ้นถึงเบียดชนะเต็มๆเชียร์เบลเยียมนะครับปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคู่ในกลุ่มหนึ่งครับอิตาลีรองจ่าฝูงครับเปิดบ้านเจอโปแลนด์ทีมจ่าฝูงอิตาลีเนี่ยมีหกคะแนนจากการชนะหนึ่งเสมอสามยังไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฮอลแลนด์มาหนึ่งต่อหนึ่งครับก็คืนวันนี้ตัวหลักๆครับแนวรับโบนุชชีนะครับตรงกลางจอร์จินโยอ่าขอไปจอร์จินโยนะครับเล่นกับโรเบโตกายาดินีครับแนวรุกเฟเดริโกเบนาเดสกี้เซฟานเอชาราวีเป็นตัวชูโรงครับ ฝั่งของโปแลนด์มีเจ็ดแต้มครับจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มบอสเนียมาสามต่อศูนย์นะครับมีคาเมลโกรซิสกี้เกรกอสคริสโซเวียกนะครับข้างหน้าตัวเลือกเพียบเลยครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อาคาดิอุสมิลิกรวมไปถึงคริสตอฟปีออนเทคนะครับเกมแรกเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของโปแลนด์ครับก่อนเกมเขายกให้อิตาลีเหนือกว่าในฐานะเจ้าถิ่นนะครับแต่ผมมองว่าอิตาลีชุดนี้ค่อนข้างไม่สมบูรณ์นะครับเอาง่ายๆว่าขาดผู้เล่นที่เป็นตัวตัดสินเกมครับเจอกับโปแลนด์ที่มีเลวันดอฟสกี้นำทัพนี่ยังชอบไปที่โปแลนด์ครับผมมองว่าเกมนี้มีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มได้เลยนะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่เดนมาร์กเบลเยียมและโปแลนด์นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเราครับ แอท rich ขีด rich ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ